สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าล่ะค่ะทุกคน ปลูกผักค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญจะปลูกผักขึ้นฉ่ายค่ะ แปลงข้างหลังยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ แปลงใหญ่หนึ่งเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าขึ้นฉ่ายเนี่ย มันจะเป็นผักที่เกิดยากเนาะค่ะเนาะค่ะ ใช้เวลา 21 มื้อเด้อค่ะทุกคน ยายเพ็ญเคยปลูกเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่ามีผู้ใดปลูกเกิดเร็วกว่ายายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน เนี่ย ปลูกก็เกิดขึ้นช้ามากเลยค่ะ แต่ว่าเกิดดีค่ะทุกคน ถ้าได้เวลาเกิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เกิดดีมากค่ะ แต่ว่ามันหังสิช้าแน่เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็เลยสิลงมือปลูกขึ้นฉ่ายล่ะค่ะทุกคนมื้อนี้ เม็ดน้อยเดียวค่ะทุกคนค่ะ เอาหนานใดแม่ หนานนี่หรือหนานข้างหลังดี ด้านนี้ไง แม่ยายเพ็ญมาปลูกหนานใหญ่พะนะทุกคน ปลูกสองเทื่อก็ได้แม่ มันหลายเด้เนี่ย ปลูกให้หมดเลยนะ เม็ดน้อยน้อย
คือว่าจังซี่
เม็ดน้อยมากเลย จังซี่ละแม่ดีแล้วนี่ จังซี่ เขาสิเคาะไป คือแบบมันสิลงหลาย เอาแบบนี้ดีกว่า มันเลยเขาก็สิได้แปะคือเก่านั่นล่ะ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ปลูกผักอยู่ผักกิน อะไรอะไรก็แพง แพงมากค่ะทุกคน ทุกอย่างแพงมาก ปลูกได้สองสามหนานคุณแม่เอ้ย เพราะว่ามันหลาย มันเม็ดน้อย แต่ว่ามันหลาย รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะ กะสิไกลแน่เด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญตั้งกล้องไว้ไกลเลยค่ะทุกคน มื้อนี้สามี เราเอาฝุ่นใส่ต้นกล้วย เราฟังทางพู้นค่ะทุกคนค่ะ เราออกมานำคือกันค่ะ เราตื่นแต่เช้าเลยค่ะทุกคน เรามาขุดดินเอาหญ้าออกจังซี่แหละค่ะทุกคน ให้แม่เฒ่า <laughs> มื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาแต่เช้าเลยค่ะ เกิดเมื่อดีนี่หนาอยู่นี่แม่หนาอยู่ ปลูกได้อีกอยู่ได้อีกแปลงหนึ่งอยู่นี่ พอแล้วแม่หนาแล้ว นั้นนี่เฮาสิเอาหยังดีป่านนี้ เอาสลัดเนาะ นั้นนี่จะปลูกสลัดค่ะทุกคนค่ะ นั่นขึ้นฉ่ายเนาะค่ะเนาะอันนี้ One more please help <laughs> ผลการเราเป็นคนเจาะให้ค่ะทุกคน <laughs> เราเอาบักจกเจาะให้ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะบ่ได้เอามีดมากันค่ะ โอเค just a moment. <laughs>
What is it? What vegetable?
Vegetable salad. เนี่ย Don't mix big.
Too much. Just thank you. ทุกคน <laughs> บักจกเนาะค่ะเนาะ บักจกสามียายเพ็ญ อันนี้จะเป็นสลัด กล้าไว้เป็นหนานแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เวลาที่มันเกิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาไปแปะนะคะ ถอนไปแปะหนานอื่นๆจังซี่นะคะ สลัด สลัด เบิ่งว่ามันจะเกิดดีบ่เนาะค่ะเนาะ น้อยๆ มากเลย แต่สู้ขึ้นฉ่ายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ขึ้นฉ่ายน้อยกว่าค่ะ เม็ดน้อยกว่าสลัด แปลงนี้ปลูกโหระพาค่ะทุกคน นี่ค่ะ โหระพานี่แม่ยายเพ็ญปลูกก็ได้ขายเรื่อยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าส่งตามร้านค้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นสั่งอยู่เรื่อยค่ะ อ่ะ ปลูกหนานใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ โรยลงไป สามียายเพ็ญยืนแอคท่าอยู่ อันนี้ you okay?
I'm okay.
ฮ้อนบ่ ฮ้อน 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 or not?
No. Nice.
Good wind เนาะ กระป๋องนี่คือเจาะให้หน่อยเถอะเนาะ เนาะพ่อใหญ่ หนานใหญ่เลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญจะเอาไปเทียละฝ่ายก่อนเนาะค่ะเนาะ เคิ่งค่ะ เทียละเคิ่งก่อน เพราะว่ามันแปลงใหญ่ <laughs> แปลงใหญ่ที่นี่ เฮาหว่านไปบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เอาเทียละเคิ่งก่อน หนาแน่ละค่ะทุกคนค่ะ จังลกมาแปะเอาเนาะค่ะเนาะ ดินซุ่มดีมากๆ เลยค่ะ ดินเปียกมากเลย เพราะว่ามันยังบ่ทันได้เหียด ฝนดีเนาะค่ะเนาะ ฝนเพิ่งหยุดไปบ่กี่มื้อเองค่ะทุกคน ปลูกกินปลูกกิน ก็สิใช้เวลาปลูกผักปลูกมีอยู่ในสวนส่วนสิแล้วหมดทุกอย่างก็สิใช้เวลาหลายมื้ออยู่ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ให้มันเกินอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ภายในอาทิตย์หนึ่งนี่ปลูกให้แล้วหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง I make half first because my arm not <laughs> long arm. <laughs> บรรยากาศมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ทักทายอยู่ในหัวในสวนคือเก่าล่ะค่ะ อันนี้ you not talk with FC come stand here and talk with FC.
I'm
FC say คุณทีม really make good video. Yeah, thank you FC ให้เราขอบคุณ FC แล้วก่อนเนาะ
Cup and cup, FC.
ยกมือขอบคุณอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าไกลมาก FC not see.
Of course they can see me.
<laughs> แน่นอน FC
A big guy, they can see me.
FC เห็นมาจันว่า
Right?
Yeah, คุณทิมดู good see your hand. เห็นมือเนาะค่ะเนาะเห็นมือเราเนาะ <laughs> เห็นมืออยู่หน่อยหนึ่ง You do okay, do good. หวังว่าคือสิเกิดเนาะหวังว่าเม็ดในกระป๋องที่ยายเพ็ญซื้อมาทุกชนิดพันธุ์ผักเนี่ย จะเกิดหมดล่ะค่ะทุกคนค่ะก็เสี่ยงคือกันเด้ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะว่าเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเก่าบ่นะคะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นเม็ดเก่ามันก็สิบ่เกิดให้ดีเนาะค่ะเนาะ เกิดแน่บ่แน่จั่งซี้แหมค่ะ หวังว่าเนาะค่ะเนาะ หวังว่าสิบ่ถืกเม็ดเก่า อู้ หนานใหญ่มากเลย ว่าแม่นสิหมดพอดีติละแม่นี่ เพราะว่ามันหนานใหญ่ Have FC name Lee? Yeah. Comment English to you many many time.
Yeah.
เพ็ญก็กราบขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญกับครอบครัวตลอดมาเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศอยู่ในฮั้วในสวน มาทักมาทายคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าปลูกยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ทันได้แล้วค่ะทุกคน <laughs> นี่เป็นอากาหว่านหมดเลยค่ะ ทุกคนกระป๋องนี่ เพราะว่าเบิ่งแล้วเหลือบ่หลายเนาะค่ะเนาะ I put all, yeah, put all. นั่นค่ะแม่ หว่านให้หมด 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 คลิปนี้ก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ อันนี้ we have to say goodbye FC yeah.
Okay.
Long video already. คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Bye bye. Have a good day. Bye bye.
บ๊ายบายคุณทีม You good husband เนาะ good son in law.